เอ็ดนะคะ พนักงานขับรถไปส่งสินค้าที่ต่างจังหวัด วันแรกขับรถนานหกเศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง หรือหกชั่วโมงครึ่งนะคะ วันที่สองขับรถนานสามเศษสามส่วนสี่ชั่วโมง คำถามพนักงานขับรถรวมสองวันนานกี่ชั่วโมง ข้อนี้เราก็สามารถเอาเศษส่วนมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็คือเอาวันแรกก็คือหกเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสามเศษสามส่วนสี่ได้เลยนะคะ เราจะทำให้เป็นเศษเกินก็ได้นะก็เอาหกคูณสองก็เป็นสิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสิบสามส่วนสองนะคะ ส่วนตัวข้างหลังก็เอาสี่ สามเป็นสิบสองบวกสามก็เป็นสิบห้าส่วนสี่นะคะ แล้วเราก็ทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยสองก็คูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้สิบสามคูณสองก็เป็นยี่สิบหกนะ ยี่สิบหกส่วนสี่บวกสิบห้าส่วนสี่ก็จะมีค่าเท่ากับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสี่นะคะ ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ยังเป็นเศษเกินอยู่นะ แล้วก็จับมาหารกันเลย สี่คูณอะไรได้สี่สิบเอ็ดก็สี่คูณสิบ สี่สิบเป็นสี่สิบเศษหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วยสี่นะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบข้ององูนะคะ